เมื่อแชมป์ญี่ปุ่นสองเส้นครับเจอกับนักมวยไทยโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักเลยครับงานนี้คิดว่าจะบดนักมวยไทยคนนี้ได้อย่างง่ายๆก็ต้องมาดูว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้ครับก็คือทางด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นแชมป์โลกสองเส้นครับเขาคือ เค เจ ฮิโรชิครับ เค เจ ฮิโรชินี่ดีกรีแชมป์ อาร์ เค เอ Super Lightweight Champion ครับ กับทางด้านของ ดี บี เอส Super Lightweight Champion เจอกับคนนี้ครับเฟอร์บี้โชบุไคครับ เฟอร์บี้อยู่ค่ายโชบุไคนะครับเฟอร์บี้ในประวัติที่ผมหาแล้วนะครับก็อันนี้เป็นไฟท์ครั้งที่สองที่เขาขึ้นชกนะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรไม่ทราบได้ครับพยายามค้นหาแล้วหาไม่เจอครับนี่ครับคือ เค เจ ฮิโรชิ นะฮะแชมป์โลกสองเส้นครับ เอาละครับทั้งคู่เจอกันในรายการ The Battle of มวยไทยนะครับครั้งที่ สี่สิบแปด ครับรายการเดียวกับที่จอมขวัญลูกเมืองเพชรชกนะครับโอ้ตัวสูงใหญ่กว่าครับ โอ้ญี่ปุ่นผู้นี้สูงใหญ่กว่าอย่างชัดเจนครับเฟอร์บี้ดูตัวเล็กกระจิ๋วหริวไปเลยครับ ทั้งคู่เจอกันวันที่ สิบสาม ครับเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ มาดูดีกว่าครับจังหวะนี้มาให้กำลังใจนักมวยไทยโนเนมผู้นี้ครับแข่งมาแข่งคืนครับ เค เจ กางเกงสีขาวครับเฟอร์บี้กางเกงสีแดงครับเตะไม่โดนครับ เค เจ เจอแข้งขวาครับหวดเข้าไปครับเทปซ้ายกับตันของ เค เจ เค เจ ฮิโรชิครับเอาดูที่กางเกงครับเป็นกางเกงฮิโรชิมีผู้สนับสนุนเต็มไปหมดเลยครับ ทางด้านของ เค เจ นี่ยังไม่มีสปอนเซอร์เลยครับเออทางด้านของเฟอร์บี้นะครับขออภัยครับทีบซ้ายครับ เฟอร์บี้กางเกงยังไม่มีสปอนเซอร์เลยครับแข้งซ้ายครับทางของเฟอร์บี้ ซ้ายมาครับทางด้านของ เค เจ แข้งขวาเฟอร์แข้งขวาเฟอร์บี้ครับ เค เจ จะอืมจะเหลี่ยมแต่ไม่ลงครับ หลักเราแน่นอยู่ครับแข้งขวามาครับ เค เจ จังหวะนี้ มาซ้ายครับทางด้านของเฟอร์บี้ โอ้เฟอร์บี้นี่ดูตัวเล็กไปเลยครับ โอ้ เค เจ นี่ดูแบบเป็นยักษ์ไปเลยครับโอ้นี่แจ็คกับยักษ์เจอกันจริงๆครับดูว่าแจ็คจะล้มยักษ์ได้หรือเปล่าครับ แข้งซ้ายครับทางของเฟอร์บี้ เค เจ เดินเข้าหาพยายามจะตอดขานะครับ แข้งขวาเจอแข้งซ้ายคืน ขยับเดินหาครับ เค เจ เจอแข้งซ้ายพับในจากเฟอร์บี้แข้งขวา เค เจ ครับแข้งขวาลำตัวเฟอร์บี้ครับ ต่อยมาไม่โดนครับแข้งขวาไม่ถึงดีครับนั่นของ เค เจ ครับ เฟอร์บี้ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ขวามาขวาคืนครับ แข้งขวาครับ ซ้ายมาครับทางด้านของ เค เจ แข้งขวา เค เจ เฟอร์บี้ยังตั้งรับจับทางอยู่ครับเฟอร์บี้ยังไม่ผลีผลามครับเรียกว่าเฟอร์บี้นี่ไม่ลืมหลำครับทีบขวาสกัดจังหวะสวยงามครับเฟอร์บี้แข้งซ้ายครับเฟอร์บี้ ไม่ลืมหลำครับเมื่อไม่ลืมหลำก็ไม่หลับลืมครับแข้งซ้ายครับเฟอร์บี้ครับแข้งซ้ายมาครับ เค เจ เค เจ เดินเข้าหาหมัดขวามาซ้ายไม่โดนครับอยากโดนต้องเข้ามาแค่ๆเลยอะ บาวเวอร์เข้ามาแค่แค่ฮิตเข้ามาแค่แค่ฮิตจะได้สกิดโดนนะเข้ามาแค่แค่ฮิตจะได้สกิดโดนครับแข้งขวาครับทางด้านของเฟอร์บี้ซ้ายตามด้วยหมัดขวาครับ เค เจ เก็บเดินมาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายจากทางของ เค เจ ครับ เฟอร์บี้ก็ตอดไปก่อนครับถีบไปก่อนครับ ออกอาวุธไกลรักษาระยะไปก่อนครับทางของเฟอร์บี้ครับ เค เจ เต็มไม่โดนครับแข้งขวาจากเฟอร์บี้เก็บเดินเข้าหาแข้งซ้ายครับเฟอร์บี้แข้งขวา เค เจ ขวานี้ไม่ถึงครับ เค เจ ครับ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้หมัดหนึ่งสองครับทางของเฟอร์บี้ ขวาไม่โดนครับ เค เจ ครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องบ้าวเข้ามาเลย เข้ามาเลยจะได้เสยโดนนะเข้ามาเลยจะได้เสยโดนครับ แข้งขวาครับด้านของเฟอร์บี้ครับ หมัดหนึ่งสองเฟอร์บี้ครับ โอเคเจต่อยไม่โดนเคเจเตะไม่โดนเลยครับ โอ้สูงยาวเสียเปล่าครับด้านของเคเจครับช่วงยาวครับแต่ดูครับไม่ค่อยเข้าเป้าครับ แข่งมาครับไม่ถึงครับด้านของเคเจครับ เฟอร์บี้นี่เรียกว่าปฏิกิริยาดีสายตาดีครับ ศอกครับติดแขนครับด้านของเคเจ แข้งซ้ายครับเคเจ เฟอร์บี้ยังถอยอยู่ครับ ไม่ชัวร์ก็ไม่ออกเฟอร์บี้ครับ เคเจขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งขวาจากเฟอร์บี้ เคเจเดินเข้ามาครับ หนึ่งสองครับด้านของเคเจ เฟอร์บี้ผลักออกมาก่อนครับทีบขวามาครับทางของเคเจครับอ้าวเกือบราดครับเกือบราด ราดแปลว่าลื่นนะครับแข้งขวาครับหมัดขวาขึ้นมาครับทางของเคเจหมดยกที่หนึ่งพอดีครับ โอ้ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแล้วก็แปลให้ฟังครับ แล้วก็มาดู ring girl สาวๆนะครับ นี่ชื่อ ring girl ชื่อมิซูกิครับแหมขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานสำหรับการที่ให้ชื่อ ring girl นะครับเพื่อที่จะได้ไปตามต่อได้นะครับมิซูกิครับ อืม ดูครับ แต่งตัวแนว rock and roll นะครับแนวสาวร็อกครับเท่มีความเท่นะครับน่ารักแล้วก็เท่นะครับ แหมเราดูเลขสองของเขานะครับออกแบบนะครับ นี่เสื้อทำทีมพี่เลี้ยงนะครับมวยไทยโตเกียว ฮาชิโอจินะครับ มีคำว่ามวยโลกอยู่ด้านหลังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชทีวีครับ เดี๋ยวช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้สอดแทรกการแหล่งทองแดงครับเราแปลให้ฟังครับ อ่าลุยกันต่อชกกันต่อน้องบ้าวชกกันต่อยกที่สองแล้วมาแข้งมาแข้งมาครับ โคนยางครับเตะขาหน้าเตะขาหน้าเจอหมัดซ้ายจากเฟอร์บี้แข้งขวาเฟอร์บี้ลำตัวหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้าย เค เจ ครับ แข้งขวาครับเฟอร์บี้ เค เจ นี่เอาหมัดขวา เค เจ เฟอร์บี้ลงมาครับเฟอร์บี้เข้าไปครับแข้งขวาจอขาโคนยางให้พันพังครับหมัดซ้ายมาครับเจอหมัดซ้ายคืน สายตายังดีอยู่ครับแหมนักมวย no name คนนี้ครับเฟอร์บี้ครับจับมาครับแข้งขวาลำตัวครับหมัดไม่โดนครับอ้าวไม่ลงนะฮะ แม่ฐานแน่นครับฐานแน่น ท่านแหนนครับ ท่านแหนนเตะข้ามไม่ค่อยลงเลยทางของเฟอร์บี้แข้งขวาครับทางของ เค เจ ครับขวานี้ไม่โดนเจอแข้งขวาลำตัวจากเฟอร์บี้แข้งขวาเฟอร์บี้ครับ เค เจ จะเข้ามาครับ เค เจ ว่าพลือครับแหมแชมป์สองเส้นครับ เค เจ ครับ เฟอร์บี้ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ซ้ายไม่โดนครับทางด้านของ เค เจ แข้งซ้ายจากเฟอร์บี้ขยับเดินเข้าหาครับ เค เจ ครับ เฟอร์บี้เฟอร์บี้ระมัดระวังตัวครับเฟอร์บี้ไม่เล้าๆครับไม่เล้าๆก็ไม่ล้มยาวทั้งยิงครับหลบได้ดีครับเฟอร์บี้ครับแข้งขวาลำตัวครับเข้านะครับ หมัดขวาไม่โดนครับโอ้สายตาดีครับ อันนี้ชื่นชมเลยนะครับนะมวยโนเนมคนนี้ครับ หลบได้ดีครับหมัดซ้ายครับโจมตีเข้าเป้านะครับแล้วก็ หลบอาวุธของคู่ต่อสู้ได้ได้ค่อนข้างดีเลยครับแน่น่าติดตามครับนักมวยคนนี้ครับแข้งขวาครับเฟอร์บี้ครับแข้งหมัดขวาทางด้านของ เค เจ ถีบซ้ายมาเจอแข้งขวาจากเฟอร์บี้ เค เจ ต่อยมาติดการ์ดสับสองไม่โดนครับอ่า สายตาดีครับ แม่ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับอ่าใช้ได้น้องบ่าวคนนี้ใช้ได้ครับ แม่ใส่สายตาดีครับลบลบได้แบบว่าลบได้ค่อนข้างดีเลยแล้วออกอาวุธเข้าเป้านะครับ เค เจ คนนี้ นะครับถึงแม้ว่าจะออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับแต่ว่า โนเนมาก็ขึ้นไฟมา สองสาม ครั้งก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับแข้งขวาไม่โดนครับด้านของเฟอร์บี้ครับถีบซ้ายมาครับ เค เจ เก็บเดินเข้าหาครับถีบซ้ายมาครับ เค เจ ครับ เฟอร์บี้แข้งซ้ายครับลำตัวครับถีบมาครับจับขาไว้ ด้านของ เค เจ แข้งขวาครับหมัดขวาคืนมาครับเจอหมัดซ้ายดักครับจังหวะนี้กอดไว้ก่อนครับกอดไว้เอาบิดมาครับบอกว่ายกยกเราลอยเลยนะฮะ แม่ทางด้านของญี่ปุ่นยกเราขึ้นตัวลอยเลยครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับศอกขวาครับทางด้านของเฟอร์บี้ เข้าขวา เค เจ เข้าขวา เค เจ เข้าขวา เค เจ อีกทีครับแต่ตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าเฟอร์บี้นี่ยกขาบังไว้นะครับจังหวะที่เขายกตีมาครับ เก็บเดินมาครับจังหวะนี้ ขวาไม่ถึงครับทางด้านของ เค เจ เฟอร์บี้ว่าพลือครับแข้งขวาลำตัวครับหมัดขวาขึ้นจาก เค เจ โดนเข้าไปเต็มเต็มแข้งเลยนะครับถีบซ้ายมาครับ ถีบซ้ายมาครับหมัดขวาเฟอร์บี้ เค เจ ขยับเดินเข้าหาจังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับอืมระวังครับปลายคาง แข้งขวาจากเคเอ่อเฟอร์บี้ครับ แข้งซ้ายเตะลงมาครับอย่าโชว์อย่าช้าแล้วกันนะครับอย่าโชว์อย่าช้า อย่าโชว์อย่าช้าคืออย่าชงชางนะครับ โชว์ช้าเดี๋ยวได้ล้มขาแยกนะครับจังหวะนี้แข้งขวามาครับ เค เจ ครับ เค เจ ตอดแข้งขวามาครับแข้งเหมือนไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ เค เจ แชมป์แชมป์สองเส้นคนนี้ครับ หมดยกที่สองครับ เตะมาไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ทางด้านของเฟอร์บี้เลยไม่สะทกสะท้านครับ เนี่ย เค เจ ฮิโรชิ เจอกับเฟอร์บี้โชบุไคครับ เฟอร์บี้นี่ผม ไปดูตอนที่เขาสัมภาษณ์นะครับ ตอนที่เขาสัมภาษณ์ก็ สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะฮะ ต้องให้ล่ามแปลญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นคนไทยแน่นอนนะแต่เป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นู่นหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ ถ้า คุณเฟอร์บี้มาเห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากแนะนำตัวด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่า ท่านท่านคนไหนพี่น้องคนไหนรู้จักนะครับก็ ฝากแจ้งประวัติมาหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูดีกว่าครับ กับ ยกสุดท้ายครับชกกันสามยกนะครับ นี่ผมชอบการออกแบบป้ายของเขาจังเลยฮะแหมใช้ฟอนต์สวยนะครับฟอนต์เท่เหลือเกินครับอ่ะมาดูครับยกสุดท้ายครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวาเข้าเต็มอีกแล้วครับ นี่ครับคือจะเคลียร์ขาเราแต่เคลียร์ไม่ลงนะฮะแข้งซ้ายครับเจอแข้งขวาคืนเก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ จะถีบจะยังไงครับแข้งขวามาแข้งขวาโต้คืนครับเก็บเดินเข้าหาหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับเตะเข้าลำตัวเตะเข้าก้างครับเฟอร์บี้แข้งขวามาหมัดซ้ายครับเฟอร์บี้แข้งขวาครับเฟอร์บี้ก็คู่อีกก่อนครับแข้งขวามาเจอแข้งขวาคืนหนึ่งซ่องลบได้ครับโอ้เทปขวาครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับถีบขวามาครับถีบซ้ายเฟอร์บี้มาซ้ายแข้งขวาเข้าลำตัวครับเตะเข้ากลางแข้งขวาเข้ากลางดักสวยครับดอกนี้ กดไว้ก่อนครับตีเข่ามากันไว้ได้ครับ จะพลิกเราก็พลิกไม่ลงนะครับ แม่ฐานดีครับฐานดี สับมือชกเดินเข้าหาว่ากันใหม่ครับ เคเจเดินเข้ามาแข้งขวาลำตัวเฟอร์บี้แข้งขวามาหมัดขวาครับโอ้สวยครับ จังหวะที่จับขาแล้วก็ดึงมาแล้วก็ออกหมัดขวาขึ้นไปนะฮะจากเฟอร์บี้นะครับเมื่อสักครู่ เข็บเดินเข้าหาครับขวาไม่โดนครับ ซ้ายไม่ถึงครับแข้งขวานี่เราถึงคือ แม่มันแปลกที่เราตัวสั้นกว่าขาสั้นกว่าแต่เราเตะโดนครับเขาตัวยาวขายาวแต่เขาเตะไม่โดนนะฮะ แม่ถีบซ้ายมาครับเจอแข้งขวาลำตัวครับจากเฟอร์บี้ครับซ้ายขัดไม่ลงครับแข้งขวาขึ้นสูงไม่มีน้ำหนักเจอเทลงไปยักหงายภายหลังกลิ้งลุนๆเหมือนลูกขนุนตกต้นเลยครับ โอ้ย เค เจ ครับ เค เจ มาซ้ายไม่โดนครับ เค เจ ครับ อะไรกันครับ เค เจ ครับนี่แชมป์สองเส้นเหรอครับ เค เจ ครับ แม่ว่าพลือครับ เค เจ ว่าพลือครับแข้งขวาจากเฟอร์บี้แข้งขวาจาก เค เจ เก็บเดินเข้าหาครับยับซ้ายยับซ้ายครับ มาครับจังหวะนี้ขวาไม่โดนครับ เค เจ ครับ ล้องไปหมดครับเอาขวาจากเฟอร์บี้ ซ้ายไม่โดนเนี่ย เค เจ ครับ อะไรครับ เค เจ เค เจ มาเจอแข้งขวาจากเฟอร์บี้ครับ เค เจ ล่องไปล่องทางเพเลย เค เจ คนนี้ แต่ต้อยไม่ค่อยโทษเลยครับไม่ค่อยโดนเจอแข้งขวาจากเฟอร์บี้ครับ โอ้เข้าขวาครับเข้าขวาเฟอร์บี้ครับเข้าขวาครับ เค เจ อืม สับมือชกขยับเดินเข้าหาว่ากันไหมครับถีบซ้ายมาครับทางของ เค เจ ไม่โดนครับแข้งขวาตอนมาไม่มีน้ำหนักครับ ไม่มีน้ำหนักไม่สะทกสะท้านเลยครับทางของเฟอร์บี้ครับเจอแข้งขวาลำตัวโอ้แล้วดูครับเราเตะเขานี่แดงเถือกเลยฮะ เราเตะเขาตัวแดงเถือกเลยนะโอ้แดงเถือกแดงแดงถังแพ่งเลยครับแข้งขวาครับจากเฟอร์บี้ครับหมัดขวาเคเจหมัดขวาเคเจครับ จังหวะนี้กอดไว้ก่อนเข่าไว้เอาเสียเหลี่ยมครับแหมเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ จังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับขวิดตรงไปทีนึงครับไม่เสียหาย แขบเดินเข้าหาครับยับซ้ายครับจากเฟอร์บี้ แข้งขวาเฟอร์บี้ครับแข้งซ้ายเคเจ ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ กันไว้ก่อนครับ ขยับเดินมาครับทางของเฟอร์บี้ครับ เฟอร์บี้ครับออกมาครับเฟอร์บี้เหมือนจะมั่นใจแข้งซ้ายลำตัวครับเข้าครับ แต่เขาต่อยเราไม่ค่อยโดนครับต่อยมาก็โดนกานะครับ แล้วดูลำตัวช่วงตัวเขาช่วงก้างเขานะโอ้ยแดงเถือกครับแข้งขวามาครับแล้วเจอเคเจกอดไว้ครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับโอ้ ชูมือมั่นใจเลยครับทางด้านของเฟอร์บี้ครับแต่เคเจมั่นใจอะไรก่อนครับ นี่ครับก็มาแสดง ความยินดีกับเรามาแสดงน้ำใจกับเราแล้วดูดูสีข้าง เค เจ อ่ะอย่าโมแต่ดูริงเกิลนะ <laughs> เอ๊ ริงริงเกิลแย่งซีนครับแหมสาวๆมาแย่งซีนนะสาวๆแย่งซีนนะครับ แล้วดูครับนี่ดูสีข้างเขาครับแดงแปลบเลยครับ แดงแปลบครับแดงแปลบโดนเข้าไปเยอะนะครับโอ้ ชูมือ อันนี้ดูจากสายตานะครับดูจาก ความคิด จากของผมเองนะว่า แหม่ ของเราเข้าเป้าเยอะนะครับของเขานี่ออกมาไม่ค่อยเข้าเป้าเลยครับ ทางด้านของ เฟอร์บี้นะครับเอาเคเคเจเอามือลง เดี๋ยวมาดูคะแนนที่สองครับ ถ้าคะแนนที่สองไปทางของเฟอร์บี้ก็เรียบร้อยครับ เฟอร์บี้นะครับนักมวยโนเนมครับเอาชนะ นะครับ เอาชนะแชมป์สองเส้นครับ เอาชนะแชมป์สองเส้นไปได้ครับโอ้ แสดงความยินดีกับทางของเฟอร์บี้โชบุไคด้วยนะครับ อย่าลืมนะถ้าเกิดว่า พ่อแม่พี่น้องครับคนไหนที่ทราบประวัติของ เขาคนนี้ครับฝากแจ้งมาด้วยนะครับ เฟอร์บี้โชบุไคครับนักมวยไทย ที่ไปที่ญี่ปุ่นครับสร้างชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ